สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เป็ดมานะคะ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการหานานมากค่ะ เป็ดทั้งตัว2กิโล20เอ้ย2กิโล200นะคะ ก็ มีคอแล้วก็มีเครื่องในด้วยนะคะ ข้างในเนาะ มาดูกันค่ะ จะทำลาบเป็ดนะคะ มาดูกันนะคะ อกผายไหล่ผึ่งมากเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตึงๆเลยค่ะ ค่ะ เป็ดหนึ่งตัวนะคะ ที่แยกออกมาแล้วเนาะ ก็ได้อกสองอกนะคะ อกสองอกเนาะ อก นะคะ ก็ปีก ไอ้น่องสองน่องนี่เอาไว้ทำแกงอ่อมนะคะ แล้วก็เครื่องในนะคะ เครื่องในที่อยู่ข้างในเนาะ กับคอก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเหลือซี่โครงไว้ทำต้มซุปนะคะ ต่อไปค่ะ จะทำการหั่นนะคะ หั่นหนังแล้วก็หั่น อกนะคะ ซึ่งจะไม่สับเนาะ จะทำเป็นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอานะคะ อันนี้ก็คือน่องนะคะ ใส่ถุงไว้เนาะ เอาไว้แช่แข็งนะคะ จะเอาไปแช่แข็งไว้ ทำแกงทำอ่อมนะคะ
ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการหั่นเนื้อนะคะ ซึ่งก็จะ ทำการหั่นเอานะคะ ไม่ได้สับเนาะ หั่น ตามแบบนะคะ
เราไม่ต้องสับให้มันละเอียดนะคะ ทำให้ดูนะคะ ประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องสับละเอียดนะ
ขอบอกว่าอกเป็ดสองข้างนะคะ พร้อมหนังเนาะ ทั้งตัวเนาะ ก็หั่นออกมาแล้วล้วนแล้วได้กระทะเบลเลอร์เลยนะคะ ธรรมดาค่ะ อยู่คนเดียวเนาะ ก็ทานไม่หมดละค่ะ ทาน ทั้งตัวเนี่ย หลายวันมากเลย จำเป็นต้องแบ่งไว้ก่อนปรุงนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากหั่นเสร็จก็เอาหนังมารวนนะคะ ซึ่งตอนที่เอาหนังลงกระทะนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันเนาะ เพราะว่าหนังเป็ดก็มีน้ำมันเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ ทุบกระเทียมลงไปนะคะ ก็ผัดให้หอมเลยนะคะ หอมหอมนะคะ ใส่ พริกป่นแล้วก็ ผงพริกปาปริก้านะคะ ลงไปเนาะ เพื่อเพิ่มสีสันของลาบให้ดูสดใสขึ้น น่าทานนะคะ ก็ผัดหนังรวนหนังไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งหนัง แน่นๆนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ใส่เนื้อสับลงไปนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อหั่นเนาะ เนื้อเป็ดเราไม่ได้สับนะคะ คือหั่นเอาเนาะ ก็ใส่เนื้อหั่นลงไปนะคะ เนี่ยนะคะ พอใส่เนื้อลงไปนะคะ เราก็ไม่ต้องลดไฟเนาะ ก็หั่นก็ รวนต่อไปได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าน้ำมันน้อยนะคะ เราก็ใส่น้ำซุปลงไปได้ค่ะ แล้วก็เติมเกลือในช่วงนี้เลยนะคะ ถ้าใครทานผงชูรสนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ตอนนี้เลยเนาะ แต่ ส่วนตัวไม่ทานผงชูรสค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่เนาะ ก็ใส่แต่เกลือลงไปนะคะ รวนหนังรวนเนื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็จำเป็นต้องพักเตานะคะ เพื่อให้เนื้อ เย็นนะคะ ก่อนที่เราจะปรุงเนาะ พักเตาซะก่อนนะคะ ให้เนื้อเย็นนะคะ ในระหว่างนี้เราก็หั่นเครื่องในที่ต้มไว้กับน้ำซุปนะคะ ก็มาผสมได้เลยนะคะ สำหรับเครื่องปรุงเครื่องเทศนะคะ ก็มีหอมมีผักชีนะคะ ผักชีฝรั่งเนาะ แล้วก็ อะไรนะ ข้าวคั่วพริกป่นเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่เราใส่ที่คนอื่นอาจจะไม่ใส่ก็คือข่านะคะ ข่าหั่นเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามไปด้วยน้ำมะนาวนะคะ อันนี้คือเนื้อที่เราแบ่งออกไปแล้วเนาะ ที่เรารวนเสร็จเราก็แบ่งออกไปแล้ว2ส่วนนะคะ ก็ทำการ คนให้เข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ต้องชิมนะคะ ไม่ได้ชิมเลยค่ะ อร่อยเลยเพราะว่าทำคุ้นมือแล้วลาบเป็ดนะคะ คุ้นมือแล้วแต่แท้เนี่ยค่ะ สีสันสดใสน่าทานมากเลยค่ะ นะคะ เป็นยังไงล่ะคะ สูตรนี้นะคะ ขอบอกเลยว่า ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดถามหาเจ้าตัวนะคะ ถามหาแม่ครัวเลยค่ะ ซึ่งเป็นสูตรโชว์ผลงานเลยนะคะ แล้วก็ท่านสสสจสวนะคะ สมัยนั้นต้องได้ทานลาบเป็ดฝีมือรินนาเวลนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ได้เวลาแล้วมัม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 นะคะ ทั้งพูดทั้งน้ำลายสอนะคะ มาค่ะเชิญค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ พี่น้องปองปายมามามาที่นี่ชายแดนฝรั่งเศสนะคะ ไม่ใช่ขอนแก่นเด้อค่ะเด้อมาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ